เกมชง เกมโชว์ สี่ข้อที่ผ่านมา เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าคุณเจพลอย สุดยอดสมคำล่ำลือจริงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่คำถามข้อนี้เนี่ย ไม่ง่าย พร้อมฟังคำถามไหมครับ
พร้อมค่ะ
ทางเราสืบทราบมาว่าช่อง TikTok ของคุณเจพลอยเนี่ย ยอด Follow อยู่ที่ สี่จุดห้า เอ็ม
ถูกต้องค่ะ
ดีเลยครับ คำถามข้อนี้ คือคำถามข้อที่ห้า สี่จุดห้า เอ็ม ตัว M ย่อมาจากอะไร หนึ่ง Million สอง Minion สาม มิลลิ สี่ มินออนไลน์
มาสายอังกฤษอีกแล้ว
ปกติ คุณเจพลอยถนัดภาษาอังกฤษไหมครับ
ไม่เลยค่ะ ตกอังกฤษค่ะ
เตรียมตัวตกรอบด้วยไหมครับ
ก็ ต้องทำใจแล้วค่ะ
ไปไม่ถึงฝั่งฝัน อดกินขนมที่อร่อยที่สุดในโลก โรค
สู้ค่ะ
ดีมากครับ
คำถามคือ
ตัว M
ย่อมาจาก
อะไร
ข้อหนึ่ง
Million
Million Million ยากชิบหายเลยค่ะ ฝากไว้ก่อน
ฝากใครไว้ครับ
ฝาก คนข้างๆไว้ค่ะ ส่วนข้อที่สอง
มินเนี่ยน
มินเนี่ยน
เคย หรือคุ้นกับคำว่ามินเนี่ยนไหม
มันลางๆอะค่ะ มันสีเหลืองลาง
มันเหลืองๆ
ๆ ใช่ แล้วมันก็ พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ส่วนใหญ่จะ พูดว่า
บานาน่า บานาน่า
ได้นะ
ประมาณนั้น ในความทรงจำของพลอยมันจะ เป็นสีเหลืองๆ
เหลือง
ใช่
ๆมินเนี่ยนนะ
ใช่ น่าจะไม่เกี่ยวกับ ตัว M ที่เราว่านะคะ
อืม
ส่วนข้อที่สาม
มิลลิครับ
มิลลิ มิลลิลิ มิลลิ คุ้นๆนะคะ
อ่า
เหมือนว่าจะเป็น นักร้องแรปเปอร์
อืม แสดงว่าค่อนข้างที่จะมีความรู้
ประมาณหนึ่ง
เคยเห็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่า เขาแรปดุดีค่ะ
ขอให้คุณพลอยลองแรปดุให้ฟังทีได้ไหม
จะลองดูค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ เชิญแรปดุแบบมิลลิได้เลยครับ
ให้จุดจับจับ
ดุมากครับ ฮัดอะไรนะ ฮัดถึงฮะฮัดถึงฮะนี่เหรอ
ใช่ อันนี้คือดุสุดสำหรับพลอยแล้ว
สะเทือนทั้งวงการเลย
ต่อไปพลอยจะไม่ทำอีก
ครับ
เพราะว่าน่าจะไม่มีใครขอให้พลอยทำอีกแล้ว
คงจะเป็นครั้งสุดท้าย
ใช่ค่ะ ก็สรุปได้ว่าข้อสาม ตัดไปได้เลย
ไม่น่าใช่ด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนข้อสี่
มินนองลาย
มิงนองลาย ทำไมภาษามันคล้ายๆกับ ภาษาเมียนมาค่ะ เมียงดองลาย งานนิงโกชิเด
อ่า
ใช่ มัน คล้ายมากๆเลยนะคะ เมียงดองลาย
ครับ
อาจจะเป็นของกินของเมียนมาก็ได้นะคะ
อืม
ใช่ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ เป็นไปได้ยากค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราเหลืออีกสองข้อ
ใช่ครับข้อหนึ่งและข้อสองมินเลียนกับมินเนียน
มินเนียน มินเลียน มินเลียนเนี่ย เรายังไม่ได้วิเคราะห์ มินเลียน
อาจจะเป็นเวลาเรา สั่งอาหารหรือเปล่า เพราะว่ามัน
มันเลี่ยน
ต้อง ปรุงใช่ครับ
ถ้ามินไม่ปรุง
มินก็จะไม่
มันก็จะไม่อร่อย
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเลี่ยน
ถูกต้องครับ
แต่ว่า มินเนียน เหลืองเหลือง พลอยว่า อะไรที่มันแปลก มันอาจจะถูกต้องก็ได้ค่ะ
อ๋อ อย่าลืมนะครับ ตอบผิดกลับบ้าน ตอบถูกไปต่อ
พลอยขอเชื่อ ในสายมูของตัวเอง
หมูหันหรือหมูกรอบครับ
หมูกรอบดีกว่าค่ะ
มันอร่อยกว่า
ใช่
จะมีน้ำมันหน่อยๆเวลากินแล้วดัง
กรอบกรอบ กรึบ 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 มันแค่พยางค์เดียว
กรึบ
เรามีอยู่สองข้อ
ครับ
หนึ่งกับสอง กรึบ ขอเลือกข้อหนึ่งค่ะ
คุณเจพลอยตอบว่า สี่จุดหก subscribe ของคุณเจพลอยที่ลง
สี่ สี่จุดห้าค่ะ
คุณเจพลอยตอบว่า สี่จุดห้า M ผู้ติดตามของคุณเจพลอย M ย่อมาจากคำว่า million และ million เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ million เท่ากับล้าน มินเนี่ยนคือตัวละครสีเหลืองๆมิลลิคือนักร้องแรปเปอร์ที่กระโดดเชือกไปล่าสุด บนเวทีระดับโลก ส่วนมินออนไลน์ก็คือ ถูกต้องแล้วครับตามนั้นพูดไม่ได้แต่โดนยิง เก่งสมกับการเป็นคุณเจพลอยมากเลยนะครับ นี่สินะครับ เจพลอยไทยยางสัญญาห้าปี อยู่ไปด้วยกันนานๆนะครับ
ยินดีมากๆเลยค่ะ